ไปแล้ว
เมื่อกี้เราถ่ายเราไม่ได้กอดเลยอ่ะ
นาย
นายไม่โชว์หัวเลย
นายอยู่ไกลอยู่ไกลลูกอยู่ไกลอยู่นี่อยู่นี่ อยู่นี่
นายน้องนาย
เป็นอะไรมาเกะกะซะแล้ว
น้องนายน้องนายค่ะ
ให้เดินกลับหน่อยให้เดินกลับหน่อยให้เดินกลับหน่อยพันแล้วแปะสายพัน แปะสายพันลูก
น้องไม่ชอบเสียงเจียวจ้าว
ต้องนิดนึงให้ สงบกันสักเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะนอนให้ถ่ายเขาสงบกันสักเดี๋ยว
ไม่แล้วหนูไม่สนหนูไม่สน
เขาสงบสักเดี๋ยว
พ่อหนูเยอะแล้ว มาถ่ายรูปกับพ่อหนูเยอะแล้ว
นี่คือบรรยากาศนะครับ ยังครับไม่เป็นไรขอบคุณมากครับ FC นะครับ FC แปะสายหลุด สายหลุดไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ปล่อยให้ลงไปอย่าให้ลงบันไดปล่อยเขาลง
ไปยืน
อย่าให้ลงบันไดอย่าให้ลง
ปลดไอ้นั่นไปเลยนะแป๊ะเราเปิดสายคล้องไปก่อนเดี๋ยวคนเหยียบ อันนี้ ลูกเดินเที่ยวพ่อต้องรับหน้าที่ถ่ายรูปแทนนะครับตอนนี้ นะครับถ่ายรูปกับลูกหรือยังครับมาถ่ายกับพ่อถ่ายกับลูกหรือยัง เอาละส่ง วันนี้พ่อหล่อวันนี้พ่อหล่อครับ อันนี้กระเป๋าลูกชายนะอันนี้กระเป๋าลูกชายนะครับอันนี้กระเป๋าลูกชายนะครับ
ขอเข้าฝั่งนู้นนะ
เอาฝั่งนู้นดีกว่ามันจะได้เข้าออกมันจะได้ไม่ย้อน เป่าลูกชายเป่าลูกชายเป่าลูกกระชายเนี่ยไม่ได้ไปไหนนะอาหารเพื่อนๆนะอาหารเพื่อนๆนะครับนะเดี๋ยวบางคนเข้ามาในตอแล้วไม่รู้อันนี้ไว้สำหรับอาหารเพื่อนๆของเป็นนายนะพี่ท็อปจะเอาไปซื้ออาหารเพื่อนๆนะไม่ต้องกลัวนะครับถ้าใครเพิ่งเข้ามา เนี่ยมีฝากกันมา ต่อว่าต่อต่อว่าต่อต่อว่าอย่าถ่ายแบงค์ต่อต่ออย่าถ่ายแบงค์ เดี๋ยวโดน อย่าถ่ายแบงค์อย่าถ่ายแบงค์ ไซส์ S ตัวไหนครับไซส์ไหนสีไหน มีอยู่ไซส์ S มีอยู่ สีดำมันเหลือตัวเดียวเดี๋ยวดูก่อนว่ามียังไม่มีใครเอาเดี๋ยวดูให้ ไปก่อน
กลุ่มสี่มารับเลยค่ะ กลุ่มสี่ค่ะบันไดนะคะ
ไปนู้นไปนู้น
แต่จริงข้างล่างก็ปิดได้แล้วนะ
ปิดแล้ว นั่งข้างดีกว่า พี่นั่งข้างกว่ากว้างกว่า
พี่ยอดถามนิดนึงไซส์ XXL อ่ะ เท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้เนี่ย XXL เนี่ยอกผมเนี่ยเข้าผมเนี่ยผมไม่รู้อกตัวเองไม่เคยวัด ไลฟ์ก็ต้องไลฟ์เสื้อก็ต้องขายชีวิต <laughs> นี่ฮะ อย่าโชว์แบงค์นะจ๊ะอย่าโชว์แบงค์นะจ๊ะ
แม่รัชวินอยู่ในนี้ไหมเนี่ย
บอกเขาเดียวบอกเขาอย่างเดียวบอกให้อย่าโชว์แบงค์ในต่อโชว์แบงค์ไม่ได้
รัชวินหนูเอาใส่ไปก่อน
ใส่ได้ใส่ได้แป๊บๆได้ โอเคครับ ไม่มีเสื้อไม่เป็นไรนะฮะบางคนยังไม่ได้เสื้อไม่เป็นไรเดี๋ยวรอคอลเลกชันใหม่รอพี่ท็อปแป๊บดึง นะตอนนี้ เสื้อนะครับมันมีเหลือไม่กี่ตัวแล้วอยู่ที่ผมเนี่ยนะเดี๋ยวผมดูให้นะครับดูให้สำหรับคนที่นี่นะคนในเพจไม่มีนะขอโทษที ไฟไม่สวยไฟมันสับจริงเลย เห็นน้องไหมครับเดี๋ยวได้เห็นไม่ต้องห่วงได้เจอได้เห็นอยู่แล้วให้เขาพักก่อน ให้ดูบรรยากาศก่อนใจเย็นเอาโต๊ะออก เอาโต๊ะออกเอาคนออกออกกันหมดเลยไหมเหลือแต่เปลี่ยนนายตัวเดียวเอาไหม บางครั้งก็เกินไปบางครั้งก็เกินไปนะ <laughs> โต๊ะบังซะอีก เอาโต๊ะเอาพ่อออกเลยไหมใจคอเอาขนาดนั้นไหม <laughs> หมดโต๊ะไม่ได้นะหมดโต๊ะไม่ได้
พ่อคะลูกนี่หรือยังคะ
เฮ้ยโหมีมงกุฎด้วย ขยันทำซะด้วย อ๋อ มีมงกุฎด้วย ให้น้องโอ้ ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้สวยๆแล้วกันเก็บไว้สวยๆแล้วกัน นะมันไม่ได้ ขอบคุณแม่นุชนะขยันพับซะด้วยนะฮะ <laughs> ให้พ่อใส่ให้ พ่อ เหนื่อย เหนื่อย แปะ พี่เลี้ยงได้ไหมพี่เลี้ยงแปะใส่เขาหน่อย <laughs> เหลือหัวนะครับเหลือหัวนะหัวนะหัว เหลือหัวนะ ขยันพับซะด้วยนะ ไม่ได้นะไม่ได้นะ ไม่ได้นะไม่ได้ แล้ว ก็ตามใจเขาซะด้วยนะ <laughs> เขาให้ใส่ก็ใส่ <laughs> อันไหนข้างหน้า ที่หลังข้างหน้าเอาเป็นใบเทานะมันจะได้เด่นหน่อย <laughs> นะครับนี่อ่ะดูลูกชายคุณหน่อย สรุปเรื่องอ่ะระวังแม่ เดี๋ยวนี้ไม่น่าจะเป็นขา <laughs> ไม่เข็ดแม่ไม่เข็ด แม่นุชไม่เข็ด นี่ เอาใส่อีกนะระวังนะ ระวังนะเข้าหาพ่อจะเหยียบลูกนะครับ นายเริ่มมองแล้วเริ่มมองแล้วเริ่มมองแล้ว อ่ะ นึกได้ก็จะเดินเลย ขยันเดินวนซะด้วยนะ รับของ ห่วงพ่อไม่ห่วงไม่ห่วงไม่ห่วงมาแล้วลูกชายกูมาแล้ว พ่ออุ้มน้องอุ้มมาทั้งวันแล้วครับ พ่อผมบอก เริ่มดราม่าแล้วไม่เอาไม่เอา เดี๋ยวใจเย็นๆมีเวลาเยอะเดี๋ยวอะไรที่สั่งมาในเพจเดี๋ยวทำให้ทุกอย่างเลย แปะเอาโต๊ะออกได้ไหม โต๊ะออกได้ไหม โต๊ะ เรา ก็ขยับถอยไปหน่อยแล้วเหลือพื้นที่ตรงนี้เราจะได้ราบรูปภาพสวยๆจัดหน่อยนะ จัดหน่อย จัดดิ จัดได้เลย ไปไหนอ่ะ เอาโต๊ะออกแล้วเนี่ยขยับมาตรงนี้ ขยับถอยมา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 เดี๋ยวจัดหน่อยจะได้รูปสวยๆตอนนี้รูปไม่สวยขยับให้ผม เดี๋ยว เอาโต๊ะเล็กมาแป๊บอันนี้โต๊ะมันใหญ่มันบังหมด ขยับให้ผมหน่อยขยับให้ผมหน่อยขยับผมหน่อยเดี๋ยวจัดที่หน่อยจัดที่หน่อยจัดที่หน่อย ไม่เห็นเป็นนาย แม่ทางบ้านเขาไม่เห็นเป็นนาย เดี๋ยวพักก่อนพักก่อนแป๊บพักแป๊บ เอาโต๊ะเล็กมาเอาโต๊ะเล็กมาวางเขาไม่เห็นเป็นนายเดี๋ยวโต๊ะนี้ออก โต๊ะพี่ เอาโต๊ะออกพี่ต่ายไปไหนพี่ต่าย พับเลย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งและเดี๋ยวเว้นตรงนี้ไว้แป๊บพับเอียงพับเอียงพับไว้ พับได้ไหม ไม่ได้ ยกไปเลยยกไปเลยยกไปเลยแป๊บไม่ได้ได้ป่ะ เอาไหม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเพราะว่าต้อง แล้วขอโต๊ะตรงนั้นตัววางของข้างๆ จะได้เว้นไม่เก้าอี้ไอ้โต๊ะตรงนั้นอ่ะอันนี้ออกอันนี้ออก นี่ เดี๋ยวงั้นตรงนี้ขยับตรงนี้ขยับออกเจ๊ขยับออกมาขอโทษครับขยับมาจะได้ภาพสวยๆได้พื้นที่ กล้องไม่ต้องจ่อซูมเอาซูมเอาไม่ต้องจ่อไม่ต้องจ่อซูมเอาซูมเอาไปออกไปดิ เอาออกได้ไหมออกได้ไหมออกไปก่อน ลุกไม่ไหวอ่ะ นี่เดี๋ยวพี่พอพี่รักออกมาดิขยับออกมาเว้นวรรคไว้ภาพมันจะได้สวยขยับออกมากำลังตัดตันคนอยู่ดันเข้าไปเองอีก โดนช่วยหน่อย โดนช่วยหน่อยโดนยกออกมาหน่อย โอเค ตรงนี้
แป๊บ ขอแป๊บ ขอกระชิบกระชากหน่อยได้ไหมคะ
แต่จะช่วยเราดูนะเข้าเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงขยับแป๊บนึงเอาโต๊ะวางของหน่อย ขอทางหน่อยจ้าขอทางหน่อย เจ๊ต้องขยับออกมานิดนึงซูมเอาเชื่อผมซูมเอาเพราะว่าเข้าไปแล้วมันบังหมดแล้วเดี๋ยวก็เบียดกันเข้ามา โอเค ได้จังเข้านี่ระวังของ ที่หวยเราเอาออกก่อนเอาก่อน
ระวังเปลี่ยนนายระวังเปลี่ยน
ใช่ใช่ใช่ ได้ โอเคเนี่ยสวยละ มีคนหลังไม่โดนมีคนหลังไม่โดน เอาพี่ไทยมา
กระเป๋าน้องอยู่ไหนกระเป๋าน้องอยู่ไหน
ขอบคุณครับ
หรือว่าเป๋าอยู่ไหน
นู่นไงอยู่ข้างหลังอะ ไปเข้าไปอยู่ข้าง จะวางบนโต๊ะอย่างนี้เนี่ยเอาวางบนโต๊ะแปะเอาวางบนโต๊ะ นั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละเอาแปะเปิดฝาเขาหน่อย
ติดไม่ถล่มนะ
เพราะมันบังหมดมันบังหมดเลย
ไปพวกเราไปทานข้าวก่อนใครสั่งข้าวไว้อ่ะ ไปกินแล้ว
มาแล้วนี่ทีเด็ดทีเด็ด สปาก
อายุรวมกันเป็นหมื่นหมื่นปี
พูดอีกแล้ว
หน้าอะไรไม่
ต้อง
รับรองไง ไม่ได้มา
เนี่ย ขยับถอยหลังมานิดนึงเพราะว่าไปนั่งแล้วมันเข้ากันไม่ได้ขอโทษทีขอโทษทีครับขอโทษที
แม่ฟังพ่อหน่อยนะครับ
ฟัง
ผมอ่ะ อยู่ข้างนอกนะไปทานกันได้เลยนะ
มีขนมมานะ
50 ห่ออยู่ข้างนอกไปทานกันได้เลยเดี๋ยวไม่พอมาเอาที่นี่
โอเค ได้
นะเดี๋ยวรอทานข้าวกันเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกัน
อย่างเงี้ยเขาเดินมาหาก็เดินมาหาเอ้ย ไม่เอาหรอก <laughs> กินอยู่ เดี๋ยวแป๊บนึง
เปลี่ยนนายได้กินไส้กรอกแน่เลย ว่าไม่ต้องเอาอะไรมาฝากแต่ดูอาการแล้วไม่ใช่ไม่น่าฝากเฉยๆ
ไม่ห่วงไม่ห่วงไม่ห่วงเขางงตามกลิ่น
สนใจสนใจสนใจ สนใจไส้กรอก
<laughs>
ตาตั้งเลยอ่ะ หิวแล้ว กินได้เหรอร้อนได้ ได้ แต่ก็ไม่
ไม่เอาไม่เอา
เปรี้ยวก็เลยไม่เอา
ไม่เอา
ไม่ชอบ
แค่ดมแค่ดม
ไม่โดนไม่โดน
ทนายครับขยับไปหน่อยเดี๋ยวกระดกขยับไปหน่อยครับ ขอบครับ
กินแล้ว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 
เอาคืน โถ่เอ้ย โถ่เอ้ย นึกว่าหวานซะแล้ว
อันเดียว
เอา ถือไว้ก่อนถือไว้ก่อนถือไว้ก่อน ไหนลูก กลับมา
ลงเลย
ไปแป๊ะแป๊ะดูบันไดแป๊ะ
เดี๋ยวทั้งหมดนี้นะก็เดี๋ยวเราก็ครบเวลาต้องไปซื้ออาหารให้กับเพื่อนๆนะครับเราก็ ร่วมกันนะครับขออนุโมทนาบุญทุกคนนะครับ ได้
ใส่เลยใส่เลยใส่เลย แป๊ะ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 หลังหลัง เอาดิเอายันถือก่อนถือก่อนถือหน่อยถือหน่อย
โอ้โห ตากล้องคนตากล้อง ตากล้องอะไรอ่ะ
มีของกินไส้กรอก ลีกับขวดลีเอา เดี๋ยวกินครับเดี๋ยวกิน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กินอยู่ก็กินอยู่ครับ
กินอะไร อะไรอะไรยุ่ง
ได้ครับเดี๋ยวเอามาวางนี่แหละครับเดี๋ยวเราลงทีหลัง แหนมไหมแหนม
เปลี่ยนนายมาหาแม่เล่นเลยลูก
เฮ้ยกระดาษเปียก แม่กระดาษเอากระดาษมีกระดาษเปียกมาปะ
มี
ของคนน่ะ
กินแล้วกินแล้ว
ของคนไม่มี ไปวางไว้ข้างบนก่อน
เอาแม่ไม่มือก่อน เดี๋ยวหนูไปหาเจ้านายก่อนแม่ไปล้างมือก่อน แม่ไปล้างมือก่อนเดี๋ยวนี้เดี๋ยวแม่เดี๋ยวเปิดน้ำก่อน ล้างมือที่ไหน เนี่ยในห้องน้ำเนี่ย
อ่ะ เอาเป็นว่า โอเคครับขอบคุณทุกคนครับที่เป็นห่วงขอบคุณนะ มานะครับ อันนี้ตัวประกอบนะอันนี้ตัวประกอบ
หาย
พี่ไทยครับเชิญครับ
อะไร
ทนายเรียกครับ โทรไม่อยากจะรับโทรศัพท์ถามทาง จ๋า
ได้ครับได้ครับ ครับครับ
ว่า ให้ดู ขอบคุณครับงานอะไร meeting ครับ meeting เนื่องจากวันนี้จริงๆแล้วนะสมายน้องสมายฟังอยู่ไหมน้องสมายดูไลฟ์สดอยู่ไหมจ๊ะน้องสมายนะถ้าดูทักพี่มาหน่อยทักขึ้นมาหน่อย นะน้องสมายสมายเพจสมายสมายอ่ะ ดูอยู่ไหมดูอยู่ไหมเพจสมายสมายดูอยู่ไหม ถ้าดูอยู่ช่วยลบโพสต์ให้พี่หน่อยลบโพสต์ให้พี่หน่อยไม่ได้ว่าอะไรนะลบโพสต์ให้พี่หน่อยทาง วันบางกอกเขาไม่สบายใจในการที่เราพิมพ์ไปแบบนั้นเขาไม่ได้ว่าอะไรเขาขอให้ลบเฉยๆนะน้องสมายน้องสมาย ดูอยู่ไหมดูอยู่ไหม ช่วยพี่หน่อยช่วยพี่หน่อย เพจสมายสมายอะครับดูอยู่ไหมเอ่ย เปลี่ยนนางมาไหมเปลี่ยนนางไม่ได้มานะครับไม่นาฝนตก ให้ดูบรรยากาศก่อนแป๊บนึงพี่พรเหนื่อยไหม ถามพี่พรเหรอครับ ไม่มีใครเหนื่อยแล้วครับอยู่เปลี่ยนนายไม่มีใครเหนื่อยแล้ว FC เยอะครับ FC เยอะไม่เหนื่อยครับงานอะไร meeting ครับ meeting เนื่องจากวันนี้จริงๆต้องไปเดินพรมแดงแต่ทาง พี่ท็อป cancel ไปนะครับ น้องสมายเพจสมายสมายอยู่ในนี้ไหมอยู่ไหมดูอยู่ไหมน้องเพจสมายสมายดูอยู่ไหมครับถ้าดูไปลบโพสให้พี่หน่อยดูลบโพสให้พี่หน่อยนะครับขอบคุณนะครับถ้าดูไปลบโพสพี่หน่อย ดูเปลี่ยนนายเลยครับโอ้โหคนเยอะมากผมเข้าไปผมออกมานี่ไงหายใจไม่ออก ที่ไหน meeting โมชินะครับตรง เสรีไทยถนนเสรีไทยกรามคำแหงนะครับใกล้ๆวงแหวน เดี๋ยวเข้าไปคนเยอะเดี๋ยวเข้าไป อ๋อขอบคุณ
อันนี้ข้าวเหนียวดำนะ
ขอบคุณครับ จ้ะขอบคุณนะเดี๋ยวเอาสิ ทั้งหมดอ่ะ บอย บอยไลฟ์สดบอกถามพี่ท็อปก่อนนะ นนท์ ไลฟ์สดป่ะ บอกพี่ท็อปก่อนนะ เขาไลฟ์แค่สองช่อง เอ๊ะเขาไม่ไลฟ์เลย
อะไรนะ
ไลฟ์หรือเปล่าเขาไลฟ์แค่ช่องเขา ต้องถามก่อนเดี๋ยวเขาเห็นทั้งหมดไงเขาไม่รู้นะถามเขาก่อน ถามเขาก่อนถามเขาก่อนถามเขาก่อน ถามเขาก่อนพี่จ้า ถ้าเข้าไปสะกิดข้างๆแล้วถามว่าไลฟ์ได้ไหมพี่ ก็นอนนี่เราถามเขาเฉย
ต้องสองเด้งนะซบซ้ายแล้วก็ซบขวา
ต่อแถวไว้ไหนกันครับ อ๋อ อุ้ยโอ้ย
ต่อแถวถ่ายรูป เนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ครับผมครับผม <laughs> แป๊บนะจ๊ะแป๊บสวัสดีครับสวัสดีครับแป๊บนึง แป๊บนะ
อะไร
พูดถึงวันแบงคอกอ่ะ นั่นเลยครับ ยกให้พี่หน่อยยกให้พี่หน่อย สวัสดีครับวันนั้นเขาโทรทางวันแบงคอกเขาโทรมา ขอบคุณนะ
ขอให้ร่างกายแข็งแรงนะไปหาหมอบ่อยๆ เดี๋ยว ครับ ท่านให้ไปก่อนนะเดี๋ยวไปทานข้าว
พี่ไทยยังกินแล้ว แล้วทานแล้วกินแล้ว ไม่ นี่มันคล้ายกัน ไม่ของเองก็ปกติอันนี้เขาใช้ไอ้นี่สีปรับสี บอกเขาก่อนไปถามเขาก่อน เขาว่าไง เฮ้ย กระชายไปไหนเนี่ย ฮะ ได้แล้วได้แล้ว ได้แล้ว เฮ้ย เป็นนายไปไหนเนี่ย เปล่าไอ้นายลงไปยังเป็นนายลงไปยัง เป็นนายลงไปยัง ไม่ตะกี้ไม่ให้พี่ท็อปขึ้นไปกินข้าวบนอ่ะ พี่ท็อปกินข้าวตรงนู้นไม่ให้คนขึ้นไปพี่ท็อปอ่ะ กินข้าวอยู่ตรงนู้น
ข้างล่างพี่ไม่ได้ถูกแล้ว
อ๋อไม่เขากินบนอ่ะคนมันเยอะ
พี่บอกให้เขามานั่งเขาไม่นั่ง
เขาไม่มาใช่ไหม เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ฟิวอยู่นี่ ผมแจ้งก่อน ข้างบนนะข้างบนผมจะข้างบน เป็นนายอยู่ ไปโดนดีกว่าแป๊บนึงไอ้พี่บอยเนี่ยไอ้ข้างบนให้เจ้านายกินข้าวบนดีกว่าคนน้อย